ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล วันนี้ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูมะนาวติดผลดกๆของสวนศรีนาไม้ผลกันครับ ปกติสวนศรีนาไม้ผลเราลงคลิปใหม่ทุกวันอังคาร ทางสวนเราปลูกไม้ผลยืนต้นรวมกันไม่ต่ำกว่า 10 ชนิด มีไม้ป่าเศรษฐกิจและยังทดสอบปลูกไม้ผลยืนต้นเมืองหนาวด้วยครับ ในคลิปนี้ผมจะพามาดูมะนาวของสวนเป็นมะนาวสายพันธุ์ใหม่นะครับ หลากหลายสายพันธุ์ที่ผมนำมาปลูกไว้ เตรียมไว้ฤดูแล้งปี 2568 เพื่อขายครับผม จะพามาดูการติดผลติดผลดกๆ ลูกใหญ่ๆแบบนี้ แต่กว่าจะทำให้ออกมาเหมือนที่คุณเห็นในคลิปนี้นั้นก็ไม่ง่ายเลยนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร ใส่ปุ๋ยถูกสูตรยังไม่พอนะครับ ต้องเสริมด้วยแคลเซียมโบรอนด้วย ไม่งั้นผลร่วงครับผม มันเป็นความหลากหลายของมะนาวทุกวันนี้เขาพัฒนาสายพันธุกรรมมันขึ้นมาใหม่ครับผม ถ้าใส่ปุ๋ยไม่ถูกหรือพ่นฮอร์โมนฉีดพ่นฮอร์โมนไม่ถูกก็ลูกก็จะร่วงครับ นี่ถือเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ทางสวนเรานำมาฝากกันครับ สวนศรีนาไม้ผลเราสอนคลิปทำเกษตรลง YouTube มาถึงคลิปนี้ผมก็ลงคลิปไปแล้วไม่ต่ำกว่า 140 คลิปโดยประมาณครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ กดติดตามแล้วก็ต้องกดเลือกทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ และการอัปเดตคลิปทุกครั้งต่อๆไป ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ